นะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของชาวันนี้ก็พาคุณปิ๋มซีโฟไปเป็นพยาน ยืนยันว่า ชาเนี่ย ที่มีคนไปไลฟ์สดบอกว่าป้องกันมะเร็งได้นะหรือ ต่อต้านโควิดได้นะครับ แล้วก็ไปใช้ชื่อชาตัวเองเนี่ยก็คือชาลุงพลเนี่ยซึ่งก็ได้มีการสอบถามอย.แล้วไม่ปรากฏชื่อชาลุงพลอยู่ในสารระบบของอย.นะครับก็พี่น้องประชาชนก็รอเพราะว่า วันนี้พนักงานสอบสวนก็ส่ง คลิปต่างๆไปให้ทางอย.ตรวจสอบนะครับแล้วก็ส่งไปให้กระทรวงดิจิทัลดูแลนะครับเชื่อว่าสัปดาห์หน้าก็คงมีการออกหมายเรียกนะครับเจ้าของชากับ นายชัยพล นะครับมารับทราบข้อกล่าวหาส่วนจะปฏิเสธหรือรับสารภาพก็แล้วแต่อันนี้ผมหมดหน้าที่นะครับซึ่ง ถ้าสู้คดีก็ไปว่ากันในศาล นะครับแต่ถ้ารับสารภาพก็โทษปรับนะก็แล้วแต่นะครับว่าจะสู้หรือรับนะ ก็ว่ากันไปเรามีหน้าที่ในการจัดคดีให้เพราะว่าเห็นทนายความมีหลายคนก็เห็นเขาว่างงานนะส่วนเรื่องของพระพุทธชินราชนะครับเราคงไม่ไปแตะต้องเพราะว่ามีคุณแพนนะครับ ไปดูแลอยู่แล้วผมคงไม่ไปยุ่งนะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของคุณแพนที่เขาบอกว่าเป็นหลานเจ้าอาวาสอะไรเงี้ยผมก็คงไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะ ส่วนคดีของ อ่า เรามาเล่าอะไรให้ฟังเรื่องนึง เรื่องเส้นทางการเงินเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบเงิน นะครับ ทุกบัญชีของ ครอบครัวนี้นะครับ มีเงินที่ได้ จากการโอนเข้าบัญชีออมสิน มีเงินสดทั้งสิ้นโอนเข้ามา สี่แสนสองหมื่น บาท มีการเบิกเงินไปแล้ว สี่แสน นะครับสำหรับนางฟ้า นะ เหลือในบัญชี สองหมื่น แล้วก็ถูกอายัดบัญชีเรียบร้อยนะครับ ในคดีธกสมีเงินเข้ามาทั้งสิ้น แปดหมื่น กว่าบาท เบิกไปแล้ว ห้าหมื่น เหลืออยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขออายัดบัญชีนะครับ ก็สรุปง่ายๆว่า มีห้าอ่ามี สี่แสนสอง กับ แปดหมื่น ก็มี ห้าแสน นะครับสำหรับนางฟ้าสองบัญชีนะครับ ส่วน เทวดา มีเงินในบัญชี นะครับ บัญชีแรก หนึ่งล้านสามแสนบาท บัญชีที่สอง มีอยู่ แปดแสน บาทรวมได้เป็น สองล้านหนึ่ง นะ สองล้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเงิน จากการที่ได้ไปถ่ายโฆษณา ร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ย นะครับ ล้านห้า นะประมาณล้านห้าหมื่นบาท นะครับล้านห้าประมาณล้านห้านะ พี่น้องประชาชนลองบวกเองนะ ล้านสามแปดแสนล้านห้านะส่วนนางฟ้ามี ห้าแสน ได้เงินสด เงินสดๆเนี่ย ผ่านมือเนี่ย ประมาณสองล้าน นะสองล้าน แล้วก็มีการผ่องถ่ายเงินผ่านยูทูบเบอร์ นะครับ ผ่านลูกสะใภ้นางรำที่เรากำลังขอตรวจสอบบัญชีอยู่ นะไม่รู้เท่าไหร่อันนี้ยังไม่ได้นับนะแต่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย อ่า เท่าไหร่วะ เมื่อกี้ สองล้านหนึ่งแปดแสนสองล้านหนึ่งนะ นางฟ้ามีห้าแสน อ่าไอ้นู่นล้านห้า อีกสองล้าน สามสองสามสี่ห้า นะตีกลมๆเลย ประมาณหกล้านบาท หกล้านบาทนะครับ ไม่เกี่ยวกับสร้างบ้านเพราะคนที่สร้างบ้านให้เนี่ยคือชื่อมิ้นอยู่ที่นิคมคำสร้อย นะแฟนเป็นคนจีนนะครับมีลูกสองคนคุณมิ้นเนี่ย นะ ก็เป็นคนที่มาสร้างบ้านให้ ให้ให้ คนเนี้ยนะเทวดาคนเนี้ยสร้างบ้านให้นะคุณมิ้นเป็นคน จัดการให้ทุกอย่าง นะครับแล้วตอนหลังก็มาขอคืนบางส่วนเพราะว่าเงินช็อตพอดีเงินช็อตนี่คุณมิ้นมามาดูแลเรื่องบ้าน มาจากนิคมคำสร้อย นะครับ แล้วก็จ่ายค่า ค่า สร้างอะไรนะไม่รู้ไปอีกประมาณ ทั้งถมดินอะไรหกแสน นะ ส่วนในไอ้ที่เทพื้นอะไรเนี่ยผมไม่รู้เท่าไหร่ นะครับก็น่าจะว่าเหลือกลมๆประมาณห้าล้าน ห้าล้านบาทไม่รวมรถยนต์สองคันนะเพราะรถยนต์คันหนึ่งซื้อใหม่อีกคันหนึ่งก็จ่ายหนี้เก่าไป นะครับก็เบ็ดเสร็จก็มีอยู่ห้าล้านกว่าๆนิดๆนะพร้อมรถยนต์นะครับ อ่า ผมบอกได้เลยว่า ไม่พอ ไม่พอค่า ค่าทนายความ ไม่พอค่า ค่าเสียค่าปรับนู่นนี่นั่น อ่า เท่าที่ผมทราบมาคือ คดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย มันจะมีค่าทางแพ่งเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะประเมินอยู่ประมาณสักสองล้าน นะครับกรมป่าไม้จะประเมินสัก ล้านหรือสองล้านนี่แหละนะครับฟังมาคร่าวๆนะแล้วก็คดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย โทษ นะครับ สี่ถึงยี่สิบปี นะครับ แล้วก็ มีโทษปรับ นะ สองแสนถึงสองล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมจำไม่ผิดนะต้องดูก่อนสองแสนถึงสองล้าน นะ เนี่ยแล้วก็มีคดีไม้ มาฆ่าอะไรกันเนี่ย อีกคดีหนึ่ง แล้วก็คดีที่มีการอ้าง ดื่มชาแล้วก็ป้องกันมะเร็งเนี่ย นะส่วนเมียบอกว่า ดื่มชาแล้วก็ขี้หอมอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ยังไม่เข้านะยังไม่เข้ายังไม่เข้าผิดกฎหมาย คือคือเดี๋ยวหาว่าไปแกล้งเขาอะไรที่เขาผิดเราก็ต้องเอาแต่ถ้า กินชานี่แล้วขี้หอมเนี่ยคงคงไม่ผิดอ่ะยังไม่ผิดนะ อ่านะครับ ซึ่ง นะ ผมบอกให้เลยว่า อาทิตย์หน้ามีข่าวดี รับรองว่า ต้องจองรถตู้กันมา สองคันรถตู้ นะ เร็วๆนี้ ทุกคนจะต้องมา เป็นผู้ต้องหา สองคันรถตู้ นะครับผมบอกแค่นี้ไปภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย เขาจะออกหมายเรียกมาเป็นผู้ต้องหาสองคันรถตู้ และนอกจากนี้เนี่ย ผมจะพูดให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับว่า คนที่โอนเงินมาหนึ่งล้านสามแสนบาทเนี่ย นะครับ เดี๋ยวจะออกหมายเรียก มาเป็นพยานว่า หากคุณรู้ว่านายชัยพลเนี่ย จะให้คุณเนี่ยโอนเงินมาสร้างพญานาคเนี่ย ในที่ป่าสงวนเนี่ย คุณจะโอนหรือไม่ คุณฟังคำตอบให้ดีนะครับว่า เราจะถามว่าถ้าหากคุณรู้ว่า นายชัยพลเนี่ย ให้คุณโอนเงินมาสร้างพญานาคเนี่ย นะครับ ในที่ป่าสงวนเนี่ย คุณจะโอนหรือไม่ ถ้าหากนายชัยพลบอกว่าไอ้นายไอ้คนที่บริจาคบอกว่า ผมยินดีบริจาคก็ผมก็จะเป็นผู้ต้องหาในร่วมก็คือผู้ร่วมสนับสนุน บุกรุกป่าสงวนนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่า คุณไม่เอาคุณจะเอาเงินคืน นะหากไม่คืนก็จะดำเนินคดีอันนี้ก็ ถ้ารวมสิบคนก็จะเป็นข้อหาฉ้อโกงประชาชน นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะแต่นี่คือ แน่นอน บัญชีของล้านสามเนี่ย เดี๋ยวจะถูกตรวจสอบ นะครับในคดีฟอกเงิน ที่เรามีการ กล่าวโทษไว้แล้ว ก็จะมีการตรวจสอบแล้วว่ามีใครโอนมาบ้าง ใครโอนหลักหมื่น ก็จะถูกเชิญมาใครโอนหลักร้อยหลักพันนอนหลับฝันดีสบายใจได้ไม่โดนเรียกนะครับก็ฝากถึง นะทนายบางคนที่ ด่าผมนะ ว่านู่นนี่นั่นผมก็อยากจะบอกว่า ผมเป็นทนาย นะ มีงาน ไม่มีเวลาว่าง คุณเป็นทนายฟาร์ม นะ งานไม่มีนะ ต้องไปเกาะเขาดัง ที่สำคัญ มีคนตามหาพ่อด้วย นะไปทำเขาท้องแล้วก็รับผิดชอบหน่อยนะอย่าให้เสียชื่อเชิงชายหมด ลูกผู้ชายกล้าทับก็ต้องกล้า ก็ต้องกล้ารับอ่านะทับเขาแล้วต้องกล้ารับ ถ้าทับเขาแล้วไม่กล้ารับอย่าเป็นลูกผู้ชายนะ เราเป็นลูกผู้ชายนะครับ ทับเขาแล้วต้องรับผิดชอบนะครับ ก็ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า อาทิตย์หน้านะก็คงจะมีข่าวดีแต่เดี๋ยวผมก็จะดูว่า มีคดีอะไรอีกเนาะ ที่จะจัดให้อีกสักคดีสองคดีนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนางฟ้าทั้งเป็นทั้งเทวดาถ้าเราเอาได้ เราจะจัดให้อีกเพราะว่าทนายมีหลายคนเนาะ ทนายตอนนี้พี่สมเกียรติก็รับผิดชอบไป หลายคดีแล้ว พี่สมเกียรติแบ่งงานให้คนอื่นบ้างเพราะว่าคนอื่นเขายังไม่มีงานทำเขาไปกอกๆหลายเที่ยวแล้ว นะไม่มีงานทำเลยนะเดี๋ยวจัดให้เขาสักคดีสองคดีเขาจะได้มาช่วยดูนะ แล้วก็ ผมฝากถึงทนายนิทัศน์นิดนึงนะไม่เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยชื่อหน่อย จริงๆก็รู้จักกันนะครับก็มีทิศทางในการทำงานเนี่ย คนละสไตล์นะแล้วผมฝากนิทัศน์เลยว่า อย่าพูดเลยบางทีอ่ะบางสิ่งบางอย่างที่คุณพูดผมนู่นนี่นั่นอ่ะนะรังแกพระรังแกเพื่ออะไร มันไม่มีใครรังแกพระหรอกครับนะพระถ้าถูกต้องเนี่ย นะครับ คงไม่มายุ่งเรื่องพวกพญานาคหรอก พระถูกต้องเนี่ยต้องอยู่ใน ศีลธรรมอันดีงาม นะ นับถือ อยู่ใน พุทธศาสนาไม่ใช่มายุ่งเกี่ยวกับพญานาค นะผมบอกอย่างนี้พอ นั้นที่ผมไปตรวจสอบเนี่ย นะครับ ผมต้องการให้พระเนี่ยโปร่งใสตรวจสอบได้ถ้าหากพระไม่ผิด แล้วจะไปกลัวอะไรเรื่องการตรวจสอบ คุณเป็นทนายความคุณก็ต้องมีความเป็นกลางนะแล้วก็ต้องใช้สมองนิดนึงเนื่องจากคุณก็อายุมากแล้วนะผมไม่อยากจะพูดหรอกนะครับ คุณบอกว่าผมรังแกคนนั้นคนนี้ ผมถามว่ามันแต่ละคนเนี่ย มีใครไปรังแกเขา เขาทำผิดกฎหมาย เออผมคุณไปดูประวัติผมดิ ตั้งแต่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนถึงปัจจุบันนี้ ผมจับผู้ต้องหาเท่าไหร่ที่ทำผิดกฎหมาย นะ คนค้ามนุษย์ผมก็จับตำรวจประพฤติมิชอบผมก็จับคดีคลองด่านเนี่ยขณะนี้อยู่ที่ศาลทุจริตเนี่ยสามคดีเนี่ยเดี๋ยววันที่หนึ่งมีนาเนี่ยจะมีการไต่สวนการตายคดีนายสมควรเนี่ยซึ่งมีตำรวจคลองด่านเนี่ยถูกเราดำเนินคดีทั้งสิ้นสิบเจ็ดนาย นะเออคดีนี้ไม่มีการมวยล้มต้มคนดูนะครับไต่สวนการตายว่าไอ้กุ๊กหกหลักเนี่ยนะครับยัดยานายสมควร หรือไม่ซึ่งจะมีการไต่สวนการตายวันที่หนึ่งมีนา นะครับอันนี้คือนอกจากนี้กุ๊กยังต้องไปขึ้นศาลที่อาญาทุจริตภาคหนึ่ง นะครับซึ่ง เราก็จะไปเป็นทนายโจทก์ร่วมกับอัยการในคดีที่ผู้เสียหายถูกซ้อมถูกเรียกค่าไถ่นะครับดังนั้นทุกคดีเรามีทนายความดูแลให้ฟรีนะครับสำหรับผู้เสียหายที่เราดูแลอยู่ นะครับต้องบอกเลยว่าผู้เสียหายที่เราดูแลแม้กระทั่งบ้านคุณยาย นะครับที่ถูกฟ้องยึดนะครับคุณยายที่อ่าอยู่ อะไรวะสระบุรีป่ะวิหารแดงผมจำไม่ได้ละนะที่ไปวันก่อน เราก็ ยื่นอุทธรณ์ให้แล้วก็เราฟ้องศาลอาญาด้วย นะครับเพราะเนื่องจากว่าเราได้รับ การตรวจสอบพิกัดแผนที่ทางอากาศของกรมป่าไม้แล้วปรากฏว่าบ้านคุณยายเนี่ยนะครับไม่อยู่ในที่ดินของโจทก์ ดังนั้นโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ฟ้อง เนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ยทนายความของคุณยายเนี่ยไม่ได้เอาคนที่รังวัดที่ดินจริงไปแล้วก็ไม่ได้เอาแผนที่ทางอากาศของกรมป่าไม้ไปนะครับยายจึงแพ้ในชั้นในศาลชั้นต้นแต่ครั้งนี้ที่เราไปอุทธรณ์เนี่ย แล้วเราไปฟ้องอาญาเนี่ยเราเจ้าที่กรมป่าไม้ไปเราคนที่ตรวจสอบที่ดินนะครับของคุณยายไปนะครับแล้วก็เราก็มีการเอาเจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครองไปที่ทางโจทก์เนี่ยไปยืนยันว่าที่ดินแปลงเนี่ยเป็นที่ดินสาธารณะไม่ใช่ที่ดินของเขา นะครับซึ่งเราเพิ่งได้เอกสารมา ดังนั้นพวกนี้มันเป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะต่อสู้คดีให้คุณยายที่ถูกฟ้องยึดบ้านไปนะครับ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเราดูแลให้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะครับค่าใช้จ่ายเบิกกับผมนะบางคนบอกว่าเฮ้ยทำงานอะไรวะนะผมก็มีวิธีหาเงินโดยที่ผมไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ต้องไปรับจ้างล้มคดีไม่ต้องไปปล้นใครไม่ต้องไปรีดไถใครนะครับได้มาโดยสุจริตนะครับโดยการใช้ฝีมือล้วนๆนะครับไม่ใช่ต้องไปตบทรัพย์เขาหรืออะไรทั้งสิ้นดังนั้นนะครับ ทุกคดีที่ชาวบ้านเนี่ยถูกรังแกแล้วผมรับผิดชอบเนี่ยนะครับรับรองว่าเรามีทนายความไปดูแลให้นะครับทุกคดีในในโจทก์ร่วมทุกคดีนะดังนั้นเนี่ย นะครับไอ้ที่บอกว่าทิ้งคดีลูกความเนี่ย ผมไม่ใช่ทนายความแต่ผมมีทนายความผมไปดูแลให้ทุกคดีนะ รับรองว่า ทุกคนแฮปปี้ทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ไม่ต้องฟักตังค์ให้ผมด้วยนะครับไม่ต้องฟักตังค์ให้ทนายผมด้วยเพราะเราดูแลให้ทนายความเราอยู่แล้ว ผมไปเนี่ยผมบอกให้ทนายความผมเนี่ยเขาไม่ได้ใจร้ายกับผมเขาก็มาร่วมทำบุญทำกุศลกับผม นะครับไปครั้งหนึ่งเขาก็เก็บผมห้าพันนะครับบางทีก็ ถ้าไปหลายวันแล้วก็ให้มากหน่อยเพราะเราถือว่าทุกคนมาเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือประชาชนคนยากจนดังนั้นจะมาผมเยอะๆผมไม่มีนะแต่ถ้าน้องมาทำงานกับพี่น้องมีงานทำทั้งปีถ้าเจอลูกค้ามีเงินน้องก็เรียกราคาไปแต่ถ้าน้อง ไม่เป็นคนยากจน น้องมากับพี่แต่พี่ให้ห้าพันถึงหมื่นนะครับเพราะเรามีเงินให้จำกัดเราไม่มีเงินนะครับมูลนิธิอะไรทั้งสิ้นแต่เราใช้เงินส่วนตัวของผมผมให้ด้วยใจของผมนะครับแล้ว ชาวบ้านได้รับความเป็นธรรมนี่คือความสุขของผมที่ผมทำให้กับประชาชนคนยากจนนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ